สวัสดีครับ พบกับ OKD Network อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการ แกะกล่องรีวิวนะครับ ตัวอุปกรณ์ Wireless CPE นะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นของ Tenda โอ สาม นะครับ เป็น Tenda Model โอ สาม นะครับ ที่เห็นอยู่ในกล่องตอนนี้นะครับ Tenda โอ สาม นะครับ Tenda โอ สาม จริงๆมันจริงๆก็ออกมานานแล้วล่ะนะครับ แต่ว่ามันยังเป็นอุปกรณ์ที่ เป็นความนิยมนะครับ มีความนิยมในการใช้งานอยู่นะครับ ในกลุ่มที่เป็นพวก Wi-Fi Outdoor อะไรพวกนี้นะครับ Tenda โอ สาม เนี่ยก็ธรรมชาติของเขานะครับ เขาจะเป็นอุปกรณ์ CPE ซึ่งก็หมายความว่าเขาสามารถที่จะทำเป็นตัวส่งนะครับ ตัวกระจายสัญญาณแบบภายนอก หรือจะเป็นตัวรับสัญญาณ หรือจะเป็น ใช้คู่กันนะครับ เป็น point to point นะครับ หรือว่า point to multi point ก็ได้ นะครับสำหรับลิงก์ระหว่างอาคารนะครับ คือมันมันอยู่ที่โหมดการใช้งานนะครับ ก็ทำได้หลากหลายนะครับ ก็ธรรมชาติของเขาโดยปกติแล้วเนี่ย ตัวนี้จะเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ GHz นะครับ เป็น Wi-Fi point to point หรือว่า CPE แบบ สองจุดสี่ GHz นะครับ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราไปใช้งานพวก งานทั่วๆไปนะครับ ก็คือมันจะรองรับอุปกรณ์ที่เป็น สองจุดสี่ GHz อย่างเช่นอะไรครับ พวกกล้อง พวก Smart IoT อุปกรณ์พวกนั้นนะครับ ไอ โอ ที ต่างๆ รองรับหมดเลยนะครับ ก็อยู่ที่การประยุกต์ใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ภายในกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องโหมดการใช้งานของอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ ผมมีพูดไปหลายคลิปแล้วแหละในในกลุ่มอุปกรณ์ที่เป็นประเภท CPE แบบนี้นะครับ แต่ส่วนมากแล้วผมจะไปพูดถึงกับพวก ห้า GHz ซะส่วนใหญ่นะครับ พวก ห้า GHz นะครับมาดูแพ็กเกจกันก่อนนะครับ เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คู่มือ นะครับ คอนเทนต์อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ อะแดปเตอร์นะครับ สายแลน ตัวนี้จะมาพร้อมกับ PoE นะครับ อันนี้คือชุด PoE ก็คือเดินไฟไปบนสายแลนนะครับ ได้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องความสะดวกในการติดตั้งนะครับ อันนี้ตัว Access Point นะครับ Tenda โอ สาม นะครับ Tenda โอ สาม นะครับ ก็จะมีทิศทางการกระจายสัญญาณอยู่ ในแนวแนวแนวนอนนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกสิบ องศา แล้วก็แนวตั้งอยู่ที่ สามสิบ องศานะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นนะครับ พวกปุ๊ก พวก cable tie นะครับ ดูที่ตัวก่อนนะครับ เปิดฝาออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พลาสติกค่อนข้างทนนะครับ ด้านหลังก็สามารถยึดกับพวกเสาหรือว่าพวก ที่ยึดได้นะครับ เวลาเราติดตั้งงานภายนอกนะครับ ทนแดดทนฝนนะครับ ตัวนี้ก็ ทนแดดทนฝนกันฝุ่นได้นะครับ ชุด PoE ต่อยังไงนะครับ อันนี้เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กตามปกตินะครับ แล้วก็อันนี้วิ่งเข้านี่ ปั๊บนะครับชุดเนี้ยมันจะอยู่ในอาคารนะครับเวลาเราติดตั้งจริงๆอ่ะมันจะอยู่ในอาคาร นะครับโดยที่จะมีเขียนว่า PoE กับ LAN เห็นไหมฮะ LAN อันเนี้ยเราจะไปเข้าระบบ network ของเราก็คือก็คือส่วนมากก็จะเป็นเราเตอร์ นะครับเราเตอร์ส่วน PoE อันนี้จะส่วนมากก็จะเป็นสายแบบภายนอก outdoor วิ่งออกมาแล้วมาเข้าที่ตัว Tenda โอ สาม ตัวนี้ นะครับ Tenda โอ สาม ก็จะมีสองช่องนะครับก็ตามศัพท์เลยนะครับเนี่ยช่องขวาจะเป็น PoE นะครับเป็นเขียน LAN slash WAN ด้วยนะครับแล้วก็มี LAN อีกอันหนึ่งเป็นขาที่เป็นต่อพ่วงออกมาเป็น เอ็กซ์ สิบ นะครับปุ่ม reset ต่อ ground นะครับก็ต่อได้เนี่ยสังเกตว่าพอร์ต LAN มันจะมีเขียน slash WAN เห็นไหมฮะ คืออย่างที่ผมบอกคือมันทำได้หลายโหมดนะครับแต่ว่าเรามา point จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูผัง การใช้งานที่ ส่วนมากที่เขานิยมใช้กันนะครับ อ่ะผมก็วาดอีกแล้วนะครับ อ่า Tenda โอ สาม นะครับโหมดที่ใช้งานกันบ่อยๆเลยนะครับมีอยู่แค่สองอัน นะครับผมบอกเลยมีแค่สองโหมดนะครับก็คือ Access Point นะครับหมายความว่า Access Point ก็คือเหมือนตัวกระจายสัญญาณที่เราอ่าสมมุติเรามี อ่าเราเตอร์อยู่แล้วนะครับในบ้าน แบบนี้นะครับ มีเราเตอร์ ผมวาดเร็วๆนะครับเอาให้เข้าใจง่ายๆนะครับเราเตอร์มาต่อสายต่อ Wi-Fi ใช้งานในบ้านปุ๊บทีนี้มันดีคืนดีมันมี กล้องที่อยู่ตรงรั้วนะครับสมมติมี กล้อง สักตัวหนึ่ง เป็นแบบ Wi-Fi สัญญาณจากเราเตอร์ตัวนี้มันวิ่งออกไป ไม่ถึงกล้องนะครับ อ่า เราก็สามารถที่จะเพิ่มตัวขยายสัญญาณของอ่าพื้นที่นั้นโดยการลากสายแลนนะครับ ออกมาที่ Tenda โอ สาม ตัวนี้นะครับ เราให้ Tenda โอ สาม ไปกระจายออกไป ที่รั้วที่มันอยู่ไกลออกไปนะครับ อ่าตรงนี้ที่ผมบอกก็คือแนวนอน หกสิบ องศานะครับแนวตั้ง สามสิบ นะครับก็สาดออกไปอย่างนี้ให้ไปถึงอุปกรณ์ที่อยู่ข้างไกลออกไปนะครับที่ผมเคยทดสอบจริงๆเลยเนี่ยกับพวกกล้องวงจรปิดนะครับ ตรงแถวๆเนี้ย นะครับติดตรงแถวๆนี้ปุ๊บลากออกไปประมาณเจ็ดสิบเมตร นะครับเจ็ดสิบเมตร จาก Tenda โอ สาม ไปถึงกล้อง กล้องที่ผมเทสทดสอบก็คือความละเอียดประมาณสามล้าน ก็ภาพ smooth สบายๆเลยอันนี้ผมลองที่หน้าร้าน นะครับลองที่หน้าร้านที่โล่งๆนะครับก็คือสาดไปกล้องอยู่ทางไหนหันไปทางนั้นนะครับเจ็ดสิบเมตรกล้องสามารถส่งสัญญาณกลับมาได้ภาพความละเอียดสามล้านลื่นไหลอยู่ นะครับแต่ถ้าเกินจากนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะเริ่มสะดุดละ ตัวกล้องเองมันก็จะเริ่มส่งสัญญาณกลับมาไม่ค่อยไหวละคือมันจะมี ที เอ็กซ์ นะ ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ ถูกไหมฮะเวลาที่มันสื่อสารกัน มันมีส่งไป ที เอ็กซ์ ส่งไป แรงเลย แต่ขณะเดียวกันฝั่งที่เป็นอุปกรณ์ปลายทางเนี่ยมันต้องมี อาร์ เอ็กซ์ ยิงกลับมาด้วยนะครับ มันจะถึงถึงจะคุยกันรู้เรื่อง นะครับ เหมือนเหมือนเราคุยกันนะครับ ถ้าฝั่งหนึ่ง ใส่โทรโข่งเลย อีกฝั่งนู้นได้ยิน นะครับ แต่กลับกันฝั่งนู้นพูดปากเปล่ามา ฝั่งเราก็จะไม่ได้ยินละ มันก็จะเกิดการสื่อสารที่ไม่สำเร็จ นะครับ สื่อสารก็ไม่สำเร็จเนี่ย ลูกค้าถามกันเยอะมากเลยนะครับ เขียนหน้ากล่องไว้อย่างเงี้ยห้ากิโล หรือรุ่นอื่นๆอย่างเงี้ย สิบสองกิโล สิบกิโล เขียนหน้ากล่องอย่างเงี้ย แต่อันนี้เขาหมายความว่าเขาเป็นแบบ point to point ไงฮะ point to point ก็คือใช้สองตัวยิงหากัน หรือ point to multi point ก็คือมีมากกว่าสองตัวขึ้นไป ทำลิงก์ระหว่างอาคารหนึ่งไปอาคารสอง แล้วก็อาคารหนึ่งไปอาคารสาม อะไรประมาณนี้นะครับ ที่ต้องการลิงก์ตึกเข้าหากันนะครับ ทีนี้อันนี้เป็น เอ พี Mode นะ เอ พี ก็คือ Access Point Mode หลายๆคนเข้าใจแล้วนะครับ เคยเคยดูคลิปผมไปแล้วก็น่าจะพอเก็ตออกนะครับ แต่นี้มาเพิ่มเติม นะครับ ผมก็จำเป็นที่ต้องพูดแหละ เพราะว่าอุปกรณ์บางทีพวกนี้ บางคนก็ยัง ไม่เคยใช้นะครับ ยังไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับอุปกรณ์พวกนี้นะครับ อันนี้ เอ พี Mode ก็คือจำไว้นะ เอ พี Mode คือลากสายแลน ออกมาขยายสัญญาณ นะครับ ให้กับอุปกรณ์ปลายทางที่มันอยู่ไกลออกไปเกินกว่าที่เราเตอร์ตัวหลักเนี่ย มันจะสื่อสารกับอุปกรณ์ปลายทางได้สำเร็จ นะครับ หกสิบ องศา นะครับ แนวนอน แนวหอก็คือ แนวนอนคือหอถูกไหมฮะ สี่สิบ อ่าไม่ใช่ตัวนี้ สามสิบ ตัวนี้ครับ สามสิบ องศา อันนี้ vertical ก็คือ แนวตั้งนะครับ อันนี้คือแนวนอน อันนี้คือแนวตั้ง นะครับ องศานะครับ เวลาใช้งานสำคัญนะครับ ต้องดูพื้นที่หน้างานเป็นหลักด้วย ใครที่เคยอ่า Messenger มาคุยกับผมหรือว่า ไลน์ Contact เข้ามาเนี่ย ผมก็จะถามหน้างานเสมอว่า เออ เป็นยังไงนะครับ ถูกไหมฮะ ถ้าใครเคยคุยกับทางผมจะรู้นะครับ มีแนวตั้งแนวนอนตรงเนี้ยมันมันมันสำคัญ เพราะว่าแต่ละหน้างานของลูกค้าแต่ละคนเนี่ย มันจะแตกต่างกันออกไปนะครับ อ่ะ อันนี้ เอ พี Mode นะครับ เคลียร์ เอ พี Mode ต่อไปเป็น เอ่อ point to point ผมใช้คำว่า พี ทู พี ด้วยกัน point to point จริงๆหลักการมันก็จะเหมือนกับ point to point ที่เรา อ่า ที่หลายๆคนเคยเห็นนะครับ ที่ผมมีทำคลิปออกมาหน้าก่อนหน้านี้นะครับ ในหลายๆรุ่นเลยนะครับ อ่า ก็อารมณ์คล้ายๆกันนั่นแหละนะครับ บ้านสองหลัง นะครับ เออ เราเตอร์หลักนะครับวางอยู่ตรงนี้ นะครับบ้านที่สองต้องการใช้เน็ตด้วย โจทย์คือสมมุติอยู่ห่างกันสมมุตินะครับผมเอาง่ายๆหนึ่งกิโลเมตร นะครับโจทย์ หนึ่งกิโลเมตร นะครับ อันนี้เราพูดถึงเรื่องโหมดก่อนนะครับ point to point ต้องการลิงก์สองบ้านนี้เข้าหากัน นะครับอินเทอร์เน็ตที่นี่ไม่มีนะครับไม่มีสัญญาณเครือข่ายอะไรไปถึงเลย สี่จี ไม่มีนะครับแล้วก็เน็ตบ้านเข้าไม่ถึง ทีนี้ต้องการใช้อินเทอร์เน็ตก็คือต้องยิงจากบ้านหนึ่งมาอีกบ้านหนึ่งโดยผ่านอุปกรณ์พวก ซี พี อี พวกนี้ นะครับผ่านพวก CPE พวกนี้ ก็คล้ายๆเดิมนะครับ มันต้องต่อแลนบ้างนะครับต่อเป็นสายแลนออกมาเข้าหาตัว Tenda โอ สาม อ่า ผมซูมอีกหน่อยนึง อันนี้ โอ สาม อันเนี้ยผมก็จะเรียกว่า เรียกให้ตามภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายๆคือ ถูกไหมฮะตัวส่ง เรียกอย่างนี้เลย นะครับฝั่งบ้านปลายทาง ที่ผมบอกว่ามันเป็นที่มันระบุหน้ากล่องห้ากิโลอะไรเนี่ยมายิงตัวเดียวไปอย่างเงี้ยไปถึงบ้านอีกหลังหนึ่งห้ากิโลมันมันเป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะนั้นมันเลยต้องมี point to point ขึ้นมานะครับก็หมายว่าต้องมี ตัว Tenda โอ สาม อีกตัวหนึ่ง ฝั่งนี้เราก็เรียกว่าตัว รับ นะครับ รับลงมาเสร็จปุ๊บ อันนี้ลูกค้าถามกันอีกถามกันเยอะมาก ถ้าใช้แค่สองตัวนี้จบไหม คือประมาณว่าตัวนี้ส่ง ตัวนี้รับมาแล้วปล่อยต่อ รับมาแล้วปล่อย Wi-Fi ต่อได้ไหม อ่าสมมติ อันนี้ผมปล่อย Wi-Fi ชื่อ เอ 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 นะครับ ฝั่งนี้รับ เอ เอ มาหนึ่งกิโล รับ เอ เอ มาแล้วมาปล่อยเป็น B B B อันนี้คือชื่อ Wi-Fi นะ ทำได้ไหม อ่าคำตอบว่าทำได้ไหมก่อนก็คือทำได้ นะครับทำได้แต่สังเกตดีๆนะครับที่ผมบอกว่ามันองศามันอยู่ที่ประมาณ หกสิบกับสี่สิบถูกไหมฮะแนวนอนหกสิบ แนวแนวตั้งสามสิบโทษดีครับอ่าหกสิบ สามสิบ เวลามันรับมาเนี่ยตัวเนี้ยรับมาแล้วปล่อยต่อได้ แต่นึกสภาพเวลามันใช้จริงนะครับอันนี้เราไปติดบนหลังคาถูกไหมฮะสมมติมันหนึ่งกิโลอย่างเงี้ยยังไงมันต้องเอาขึ้นสูง พอขึ้นสูงปุ๊บเนี่ยสมมติไปอยู่บนบ้านอย่างเงี้ยหรืออยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่ตรงนี้ ติดปลั๊กเลยลอยไปเลยนะครับแต่คนใช้มันอยู่ในบ้านไงคนใช้งาน พวกโทรศัพท์พวกคอมอะไรมันอยู่ในบ้านหมดเลย เพราะนั้นเท่ากับว่ามันจะหันหลังให้บ้านถูกไหมเพราะว่า point to point มันต้องหันหน้าชนกัน หันหน้าชนกันเท่าว่าตัวเนี้ยมันจะหันหลังให้บ้าน องศาในการกระจายมันก็จะ ไม่เต็มที่ละ ผ่านกำแพงบ้านเขามาอีก นะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ค่อยแนะนำ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ว่า รับมาแล้วปล่อยต่อ ยกเว้นผมบอกว่าระยะตรงเนี้ย หนึ่งร้อยเมตร สองร้อยเมตร อ่าอย่างเงี้ยโอเค อย่างนี้โอเคเพราะมันไม่ไกลกันมาก หนึ่งถึงสองร้อยเมตรไม่ไกลกันมากตัวรับรับมาแล้วปล่อยต่อได้ อ่าโจทย์เนี้ยมีลูกค้าผมหลายคนก็ก็ทำนะครับมีหลายคนซื้อเป็นชุด solution ของทางผมไปทางร้านนะครับก็เป็นตัวส่งตัวรับแล้วตัวรับไปติดตรงรั้วอะไรเงี้ยแล้วกล้องตรงรั้วก็อะไรอย่างเงี้ยก็คือตัวตัวรับรับมาแล้วปล่อยเป็นอีกชื่อนึงได้ ให้กล้องมาเกาะแถวๆนี้ได้ อ่าอันนี้คือ point to point นะครับแบบที่ปล่อยต่อได้แต่ถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ยโจทย์หนึ่งกิโล มันไกล นะครับมันไกลเพราะนั้นจริงๆมันควรจะรับมาแล้ว ตรงเนี้ย ไม่ควรจะปล่อยต่อ ไม่ควรจะปล่อยต่อนะครับรับมาแล้วทำยังไงรับมาแล้วลงเป็นแลน วิ่งเข้าไปในบ้าน ต่อเราเตอร์กระจายสัญญาณอีกตัวหนึ่ง หรือจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่เพื่อให้เราเตอร์ตัวเนี้ยกระจายสัญญาณ ให้กับอุปกรณ์ที่อยู่ในบ้าน เราเตอร์เดี๋ยวนี้มันก็จะปล่อยแล้ว สองจุดสี่ ด้วย ห้า ด้วยถูกไหมฮะสอง สอง band เลย เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ ที่ผมติดตั้งขายให้ลูกค้าไป อ่าเพราะว่าถ้าเป็นแบบ point to point แล้วปล่อยต่อเนี่ยบางทีมันข้อจำกัดมันมีนะครับก็เลยอาศัยเป็นอย่างนี้ นะครับอันนี้อันนี้คือเรื่องของโหมด พี ทู พี นะแต่ผมกลับมานิดนึงอันนี้คือเป็นเป็น สองจุดสี่ จำไว้ว่ามันเป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Tenda โอ สาม เนี่ย เพราะนั้นเวลาที่ไปลิงก์นะครับอย่างเงี้ย ด้วย โอ สาม สองตัวทำเป็น point to point link ระหว่างบ้าน ด้วยความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เนี่ย โอกาสที่มันจะโดนรบกวนมันมีสูงกว่าแบบที่เป็นคลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับอันนี้คือข้อจำกัด นะครับยกเว้นถ้าแบบโอ้ยตรงเนี้ยเป็น ทุ่งนาเลยหนึ่งกิโลเนี่ยเป็นทุ่งนาแบบไม่มีอะไรเลยไม่ได้ผ่าน บ้านคนไม่ได้ผ่านชุมชนอะไรเอ้ยอย่างเงี้ยโอเค ใช้ point to point อย่างเงี้ยรับมาแล้วลงไปแลนใช้ได้ นะครับคือเรากลัวตรงนี้แหละระหว่างทางที่มันมีโอกาสที่จะไปโดนกวนสัญญาณจาก ตัวปล่อยสัญญาณตัวอื่น นะอย่างเช่นถ้าเป็นบ้านคนหรือเป็นพวก สถานที่ที่มันมีคนเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วมีปล่อย Wi-Fi ใช้อันเนี้ยมันไม่แน่ มันมีโอกาสที่จะโดนกวนกันได้นะครับก็ต้องว่ากันเป็นเคสไป หลายๆครั้งที่ผมจะจะแนะนำให้ลูกค้าใช้แบบแบบห้า กิกะเฮิรตซ์ มากกว่า นะครับแต่ว่าวันนี้อันนี้คือเรามารีวิวโหมดให้ดูก่อนนะครับว่าข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไง นะครับความเหมาะสมมันเป็นยังไง นะครับ Product ที่มันเป็น สองจุดสี่ เป็น ห้า เนี่ยเราก็มีมีทั้งทั้งสองแบบนะครับ ที่ที่ผมที่เห็นในเพจนะครับ สำหรับ โอ สาม มันจะเป็น สองจุดสี่ นะครับ ใช้ได้แต่ข้อจำกัดมันก็มีอย่างที่แจ้งไปนะครับ ถือว่าตัวนี้จุดเด่นก็คือมันเป็นเรื่องของความหลากหลาย ในการใช้งานนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มาเป็นคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เนี่ย มันรองรับกับ Wi-Fi ทุก device ได้หมดเลย นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด โทรศัพท์ รุ่นเก่ารุ่นใหม่ คอมพิวเตอร์ ตัวรับ Wi-Fi รุ่นเก่า หรือว่าอุปกรณ์ ไอ โอ ที นะครับ สมาร์ทฟาร์มพวกเนี้ยจะใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า ก็จะมีแค่สองประมาณสองโหมดนี่แหละครับ อ่า อยู่ที่ที่ อ่า อยู่ที่ว่าโจทย์หน้างานของใครเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะไปเลือกใช้แบบ point to point นะครับ หรือจะทำเป็น access point ลากสายออกมา แล้วกระจาย ก็ได้ นะครับ อ่า อันนี้คือคอนเซปต์คร่าวๆของ point to point กับ point to multi นะครับ ของ TENDA โอ สาม ตัวนี้เป็นตัวที่ราคาไม่แรงนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ราคาเดี๋ยวผมจะแปะไว้ในคอมเมนต์ นะครับ เพราะว่าราคาบางทีมันมีขึ้นลงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวทวนอีกทีนึง รองรับ PoE ด้วย เสียบอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ลากสายแลน อ่ะ เดี๋ยวเอาสายแลนมาก่อน เนี่ยสายแลนถูกไหมอันนี้เสียบปลั๊กแล้ว PoE ข้างหนึ่ง อันนี้เวลาใช้งานจริงๆส่วนใหญ่มันจะเป็นมันจะเป็นสาย outdoor นะ อันนี้ผมหยิบ indoor มาใส่ให้ดู เสียบเข้าไป อันนี้ เสียบรูนี้นะครับ อันนี้คือ PoE ที่เป็นขา in นะครับ เวลาตัวนี้สมมติไปติดตั้งบนเสาละ สมมติมีอุปกรณ์อะไรที่อยู่ใกล้ๆตัวนี้ สามารถเอาแลนจ้ำออกมา อย่างเช่นกล้อง สมมุติเราติดบนเสาไฟฟ้าถูกไหม มีแลนเหลืออีกช่องหนึ่งปุ๊บ แลนออกมา มีอินเทอร์เน็ตมาละ เราไปเสียบกล้อง ก็ได้เหมือนกัน นะครับ นี่คือการต่อแบบนี้ นะครับ ท่อนนี้นะครับ ท่อนจาก PoE ออกมาเนี่ย เอ่อ ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ ยาวได้สูงสุด มันจะจ่ายไฟกับอินเทอร์เน็ตไปบนเส้นนี้ นะครับ มาเข้าตัว Access Point นะครับ ตัว TENDA โอ สาม ห้าสิบ เมตรครับ ลากไปได้เลย นะครับ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ TENDA โอ สาม Point to Point CPE นะครับ Point to Point หรือเป็น เอ พี Mode คือเรียกว่า CPE ดีกว่านะครับเรียกให้มันเป็นมาตรฐานกลางๆนะครับ ซี พี อี สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เอ็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเสา สิบสอง ดี บี ไอ นะครับ ตัวนี้ประกันศูนย์ด้วย ประกันศูนย์ห้าปีนะครับ แล้วก็เช่นกัน เช่นเดิม ก็ถ้าลูกค้า สนใจหรือว่ามีไอเดียที่จะไปใช้งาน Wi-Fi Outdoor แบบเนี้ย ก็สามารถ Inbox หรือว่า ไลน์ Official เข้ามานะครับ สอบถามก่อนได้แล้วก็อาจจะให้ส่งแป้นหน้างานมาให้ทางผมดู อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะลอง ออกแบบให้ว่ามันควรจะต้องประมาณไหน นะครับ คือมาคุยกันก่อนแล้วอาจจะต้องอาจจะไม่ใช่ TENDA O สาม ก็ได้ที่ตอบโจทย์ลูกค้าโจทย์ลูกค้า ทุกท่านนะครับ อาจจะเป็นตัวอื่นที่เป็น ห้า กิกะเฮิรตซ์ เป็นตัวที่มันแรงกว่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ TENDA O สาม ประกันศูนย์ ห้า ปีนะครับ เซ็ตค่าไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยครับผม